จังหวัดจันทบุรีค่ะได้เปิดเวทีประชุมประชาพิจารณ์ตั้งคลินิกรูปแบบพิเศษโรงพยาบาลพระปกเกล้าเพื่อลดความแออัดและเพิ่มประสิทธิภาพบริการค่ะ ที่ห้องประชุมอาคารประชาธิปกศักดิเดชโรงพยาบาลพระปกเกล้าจังหวัดจันทบุรีนางคณิตาราชนุ้ยรองผู้ว่าราชการจังหวัดจันทบุรีเป็นประธานพิธีเปิดการประชุมประชาพิจารณ์การเปิดคลินิกรูปแบบพิเศษเพื่อรับฟังความคิดและข้อเสนอแนะจากทุกภาคส่วนในพื้นที่ต่อการจัดตั้งคลินิกรูปแบบพิเศษภายในโรงพยาบาลพระปกเกล้าซึ่งเป็นการเพิ่มทางเลือกในการเข้ารับบริการทางการแพทย์แก่ประชาชนพร้อมทั้งช่วยลดความแออัดและลดระยะเวลารอคอยในการเข้ารับการบริการรักษาพยาบาลจะเป็นประโยชน์อย่างยิ่งต่อผู้ป่วยที่ต้องการความสะดวกและรวดเร็วมากยิ่งขึ้น การรับฟังความคิดเห็นจากเวทีประชาพิจารณ์ในวันนี้จึงเป็นข้อมูลที่มีความสำคัญอย่างยิ่งต่อการดำเนินงานของคลินิกรูปแบบพิเศษเพื่อให้คณะผู้บริหารของโรงพยาบาลสามารถนำข้อมูลที่ได้ไปพิจารณาดำเนินการในขั้นตอนต่อไปได้อย่างเหมาะสมกับบริบทและความต้องการที่แท้จริงของประชาชนชาวจันทบุรี ที่โรงแรมเดอะไซมิสพัทยา นายวุฒิศักดิ์เริ่มกิจการรองนายกเมืองพัทยาเป็นประธานเปิดโครงการพัฒนาศักยภาพอสม.และจิตอาสาด้านสาธารณสุขภายใต้หัวข้อมาตรฐานการให้บริการด้านสาธารณสุขมูลฐานโดยมีหัวหน้าส่วนราชการและอสม.จำนวนมากเข้าร่วมซึ่งการจัดโครงการนั้นมุ่งเสริมทักษะและองค์ความรู้ของอาสาสมัครให้สามารถเฝ้าระวังป้องกันและควบคุมโรคในชุมชนได้อย่างมีประสิทธิภาพพร้อมกับสร้างเครือข่ายความร่วมมือระหว่างภาครัฐเอกชนและประชาชนเพื่อขับเคลื่อนงานสาธารณสุขเมืองพัทยาให้ยั่งยืนโดยภายในกิจกรรมนั้นมีการบรรยายให้ความรู้ด้านมาตรฐานการบริการสุขภาพการฝึกช่วยชีวิตเบื้องต้นหรือ CPR และการสาธิตการใช้เครื่องมือแพทย์พื้นฐานเพื่อให้ผู้ที่เข้าร่วมนั้นสามารถนำไปประยุกต์ใช้ในพื้นที่จริงได้อย่างมีประสิทธิภาพ